สวัสดีครับผมสวัสดีเพื่อนๆชาว Seven Knights RE BIRTH ที่น่ารักทุกท่านด้วยนะครับตอนนี้ผมเช่นเคยครับในวันนะจ๊ะวันนี้ครับทุกคนเราจะมาแชร์ทีมที่ผมใช้ในการผ่านหอ 120 นั่นเองนะครับเป็นทีมที่หลายๆคนมีคิดว่าหลายๆคนมีนะครับซึ่งอันนี้ผมอัดย้อนหลังนะครับผมจริงๆอะผมผ่านใน stream เว้ยทุกคนก็ทางบ้านช่วยกันจัดนั่นเองครับเดี๋ยววันนี้เราจะมาพูดถึงของที่ใส่ว่าใส่ตัวไหนใส่อะไรยังไงบ้างนะครับใครชอบฝากกดไลค์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับแล้วก็ฝากไว้ด้วยกับสปอนเซอร์โนหนึ่งของเราใครที่สนใจเติมเกม Seven Knights ถูกกว่าเติมเองนี่เลยครับ OverTopup ลิงก์อยู่ข้างล่างนะจ๊ะโอเคทีมที่ผมเล่นนะครับผมอันนี้จะเป็นทีมที่ หลายๆคนมีผมคิดว่าหลายคนมีก็คือทีมกายภาพนั่นเองนะฮะซึ่ง ทีมที่ผมใช้นะครับเอาอันนี้ออกไปนะครับเอาอันนี้ออกไปแล้วก็จะใส่เป็นวิสตอเรียมานั่นเองนะครับแป๊บนึงนะวิตอเรียอยู่ไหนวิตอเรียอยู่ตรงนี้ ทีมที่ผมใช้จะเป็น feeling ประมาณนี้นะครับในการที่ผมไต่ในเรื่องของหอคอยนะฮะคืออธิบายอย่างนี้ก่อนนะครับสำหรับใครที่ไม่มีคางูระนะครับตำแหน่งของคางูระเนี่ยคุณจะเอาใครก็ได้ครับที่มันเป็นในเรื่องของ damage กายภาพนะครับเพื่อนๆเพราะว่าตัวของคลายเนี่ยมันจะมีในเรื่องของการโล่ความเสียหายนั่นเองนะครับซึ่งไอ้โล่กันความเสียหายมันมีเงื่อนไขคือมันจะต้องอาศัยตัวของพันธมิตรที่เป็นสายโจมตีนะครับผม3คนขึ้นไปอย่าง comp เนี้ยก็จะเป็นคางูระนะครับผมแล้วก็จะเป็นตัวของแบบคลายแล้วก็จะเป็นแทโอ3ตัวนี้จะเป็นหัวใจหลักนะครับผมในการที่เขาเรียกว่าเป็น keyword ในเรื่องของกายภาพนั่นเองนะครับแผนที่ใช้แนะนำเป็นแผนตัวของ หน้า4หลัง1นะครับประมาณนี้แล้วกันเนาะเราจะเน้นทุ่ม damage ให้คลายเลยนั่นเองนะครับทีนี้ของทำยังไงกันบ้างครับเริ่มต้นที่พระเอกกันก่อนคลายนะครับคลายเนี่ยเป็นอีกตัวละครหนึ่งที่ผมมองว่าถ้าเป็นไปได้นะครับอัพเป็นแบบ C สูงๆขึ้นไปจะดีมากแต่ C0 ก็ผ่านได้นะครับแต่ว่าแนะนำอย่างหนึ่งครับแหวนนะครับถ้าใส่เป็นแหวนตายเกิดด้วยจะดีมากๆนะครับเพราะว่าบางสถานการณ์คลายมันตุยก่อนเพราะคลายมันบางมากนะครับทุกคนนะคลายผมทำของบางมากนั่นเองครับแต่ถ้าไม่มีแหวนตายเกิดก็คือสบายๆนะครับทุกคนนะคืออันนี้แนะนำว่า ถ้ามีแหวนจะแนะนำให้ใส่แต่ถ้าไม่มีแหวนก็ไม่เป็นไรนะครับแต่ว่าพยายามแบบเม้มๆหน่อยเล่นมือแน่นแม่นๆหน่อยนั่นเองคลายนะครับทำของยังไงคลายทำของในเรื่องของเกี่ยวกับเรื่องของ damage ประมาณนี้เลยนะครับเนี่ยอย่างเงี้ยสวย perfect มากความเสียหายอันนี้เป็น crit damage อันนี้ crit damage นะออฟลองคือดีจัดนะครับดีมากแล้วเป็น2รูด้วยนะครับนี่ประมาณนี้ อันนี้ถือว่าสวยนะครับทุกคนเพราะว่าคลายขนาดของผมมันมี feeling ถึกๆอ่ะพี่แกยังโดน damage หนักเลยนั่นเองนะฮะแล้วก็จะเป็นเสื้อก็จะเป็น ATK นะครับประมาณนี้นะครับอันนี้ก็ไม่ได้แย่ใช้ได้อยู่นะครับอ่ะอันนี้ประมาณนี้ครับอันนี้ก็ถือว่าสวยนะครับสวยมากเลยแหละนะครับผมอ่ะสำหรับคลายนะฮะประมาณนี้ถ้าอัพ skill ได้จะแรงขึ้นกว่านี้แต่ผมไม่มี <laughs> นะครับวัตถุดิบนะครับประมาณนั้นต่อไปแทโอครับ แทโอเนี่ยผมว่าหลายๆคนก็น่าจะมีนะครับอ่ะประมาณนั้นแทโอเนี่ยแนะนำเป็นไปได้ควรเป็น C2 นะทุกคนนะเพราะว่าแทโอถ้าเป็น C2 ปั๊บเนี่ยมันจะมีในเรื่องของ feeling แบบเวลาที่ตายน้องตุยแล้วก็เกิดมาเนี่ย skill ของ1กับ2เนี่ยมันจะ cooldown เลยนั่นเองนะครับผมอ่ะประมาณนั้นแล้วกันเนาะแทโอผมใส่เป็นเซต cri นะครับอัตราที่ critical ครับแล้วก็จะเป็นในเรื่องของความเสียหาย critical ครับออฟยังไม่ค่อยสวยมากครับแทโอผมเน้น speed เน้น speed ไปฟัน arena นะไม่ได้แรงเวอร์มากนะผมประมาณนี้นะครับแทโอยังไม่ค่อยสวยตามโจทย์ที่ผมต้องการ แต่ว่าค่อยๆทำไปนะครับแทโอประมาณนี้แทโอเนี่ยผมใส่เป็นแหวนในเรื่องของการสร้างโล่นะครับทำให้ตัวของน้องเนี่ยถึกๆขึ้นหน่อยแหวนเนี่ยผมใช้ใน arena เยอะด้วยนะครับก็เลยแบบใส่ไปก่อนนะครับต่อไปนะครับคางูระตำแหน่งคางูระนะครับถ้าใครที่มีก็ดีด้วย เพราะว่าตัวของคางูระเนี่ยเราเอามาเป็นการแปะในเรื่องของเป็นหินนั่นเองนะครับตัวของคางูระเนี่ยผมแนะนำอย่างยิ่งว่าใส่เป็นเซตที่แบบเน้นเร็วแล้วก็บางๆนะผมอย่างอันนี้ผมใส่ผลเข้าเป้าแล้วก็เร็วนะครับผลเข้าเป้าแล้วก็เร็วนะครับผมอ่ะแล้วก็อันนี้จะเป็นเกี่ยวกับเรื่องของพลังโจมตี all ATK แล้วก็เร็วนะครับอ่ะ ATK all แล้วก็เร็วประมาณนี้คางูระทำของง่ายมากนะในมุมมองส่วนตัวนะครับผมอ่ะประมาณนั้นละกันเนาะคางูระนะครับต่อไปครับวิตอเรียวิตอเรียเนี่ยที่เราต้องมีเพราะว่าตัวของวิตอเรียมันมีภูมิคุ้มกันอัมพาตเนาะซึ่งตัวของฝั่ง101ขีดเอไม่ใช่1สิหอ120อ่ะมันมีพวกยูชินนะครับในการที่แปะสถานะอัมพาตซึ่งเป็นอะไรที่เราไม่ค่อยชอบ ดังนั้นน่ะวิตอเรียเอามาแก้ยูชินได้นั่นเองนะครับวิตอเรียเนี่ยไม่ต้องทำอะไรมากครับเน้นถึกๆเข้าสู้นะครับประมาณนี้ถึกๆเลยเน้นแบบถึกๆเลยทนๆยืนนานๆนะครับผมขนาดถึกๆทนๆพี่เกยังตายเร็วเลยครับวิตอเรียทำของค่อนข้างยากนะผมอ่ะอันนี้ต้องซีสูงจริงนะผมอ่ะต่อไปครับตำแหน่งของอลิสตำแหน่งอลิสเนี่ยส่วนมากก็จะเป็นลีน่าหรือเป็นตำแหน่ง support ใครก็ได้ แต่ข้อดีของอลิสคือมันสร้าง def ได้ทุกคน คือ skill ที่ 1 ของน้องเนี่ยมันเป็นการเพิ่ม def 31%แล้วก็ heal ต่อเนื่องตาม HP ของผู้ได้ด้วยdef มี def ทำให้ตัวเราถึกขึ้นแล้วก็ heal ต่อเนื่องด้วยนั่นเองนะครับแล้วก็อลิสเนี่ยมันมี heal 2 2 skill เลย skill 1กับ skill 2ซึ่ง skill 2เนี่ย heal แรงตาม HP ของผู้ได้เอาง่ายคือมันเป็นตัวที่ save ชีวิตเพื่อนได้ค่อนข้างดี เพราะมันมี heal ถึง2 skill เนาะแล้วก็ ในเรื่องของ passive skill passive skill เนี่ยมันจะเป็นการเพิ่มพลังป้องกันเนี่ยให้กับตัวของเพื่อนเราทั้งหมดเนี่ย31%ต่อเนื่อง1 turn นะครับ คือประมาณว่าทำให้เพื่อนเราถึกขึ้นประมาณนั้นแหละนะครับ ต่อไปสัตว์เลี้ยง สัตว์เลี้ยงเนี่ยพยายามใส่อะไรก็ได้ที่เป็นบวก damage กายภาพ ใครที่มีอีกาแบบ 6 ดาวก็เป็นอีกานะครับ แต่อันนี้ของผมเป็นตัวของเซรินะครับ บวก damage กายภาพนะพร้อมที่ผมเล่น damage กายภาพ ปัจจุบันเนี่ยคือทีมที่ผมเล่นนะครับมาถึงนะครับ128แล้วยังไม่ได้เปลี่ยนไปนะครับผมประมาณนั้น แล้วตัดภาพไปดูที่หน้าการไปเลยครับว่าผมกด skill ยังไง จริงๆ เรื่องการกด skill มันแล้วแต่สถานการณ์จริงอะแต่ว่าเน้น auto แล้วก็พยายามจิ้มจิ้ม skill หน่อยนะครับประมาณนั้นแล้วกันเนาะก็ใครชอบฝากกดไลค์เป็นกำลังใจด้วยนะครับไปดูกันหน้างานกันนะครับทุกคนนะภาพอาจจะไม่ชัดนักสักเท่าไหร่นะครับทุกคนเพราะว่าเอาตรงๆ คือผมเหมือนคล้ายๆกับประมาณว่าไปอัดมาจาก YouTube อีกทีนึงในช่วงระหว่างที่ผมไต่อยู่ผมไม่ได้กดอัดไว้ผมลืมนะครับ จัดไป let's go let's go let's go
จงลืมตาและหน้าสีขาวเอ๋ย
เหงา <laughs> ไม่ติดอะไรเลย
จมหายไปกับทะเลแห่งห้วงเวลาซะ
โอเค แต่โซ่แม่งแรงจัดวะ
ประตูแห่งความลับจงเปิด
สวย
พายุแห่งทะเลทราย ของฉัน
นิว อันนี้เมมตูด สวยงาม ยาสตันโอเคได้อยู่ไม่สตันสำคัญมันมีมิตัวเรียนนี่หว่า สวยครับ เขาละแดน
นักล่าสีขาวเครื่องสังเวยอยู่ต่อหน้าแล้วขอจงมอบพรให้แก่พวกเรา
เนี่ยยาเนี่ยยาหอย <laughs> อย่าทำอย่างนั้นกู <coughs> มาครับตอนนี้ แต่โอฟันคมๆดิ ยาโอเค
ยังห่างไกลนะ
ล้างสวย
กับคำชื่นชม
ฟัน ฟาดฟันลม
เติมน้ำมันเต็มถัง
เติมน้ำมันเต็มถังอีกแล้ว ฟันชึกชักชึกชักชึกชัก โอเคแต่โอ้ยอันนี้ง่ายเลยว่ะ <laughs> อันนี้ง่ายเลยเฮ้ยยาเอาเมื่อกี้ผู้เล่นเฉยๆอ๋อโอเคมันมีวิตอเรียกูไปแล้วนี่หว่า